ยกสอง
มาดิ
ก้าวไกล
ดูชาละวันเองก็ต่อยละเอียดขึ้นนะครับไฟนี้
สารวันเจอก้าวไกล
เน้นป้องกันตัวแล้วโต้เน้นๆครับ
อืมมา อืม เตะอย่างเดียวเลย
เราค่ะ เราให้เมืองว่านี่พี่น้องอย่าติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะให้เมืองประมาณนี้
เข้าไปต่อยให้หรือเปล่าครับรูปร่างเสียเปรียบครับ
เข้าเมืองทุกวันทุกวันเสาร์
ยังไม่ถึงครับ
อืม
โอ้ทุกวันศุกร์ขอโทษขอโทษหลาย
ขยับเข้าไปดูการซ่อนทางของชาละวันครับ
พูดไม่คิดเลย
อ๋อ
แม่ก้มต่ำทีเดียวครับยัดซ้ายครับทางด้านของ
อืม
สารวันเจอกับ
ก้าวไกลครับ ถีบเอาไว้ครับชาละวัน
มาดิมาดิมาละ
อืมต่อยขวาครับ
ก้าวไกล
หมัดขวาของชาละวันครับ
สารวัน
เออมา
ข้างขวาไม่โดนครับโดนหมัดขวาชาละวันหมัดขวาก็ไม่โดนเหมือนกันครับ
เออต้องอย่างเงี้ย <laughs> ต่อยอะไรวะ
ยังมาต่อยเอาแล้วครับเริ่มโดนเอาเริ่มโดนเหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างโดนเอาเป็น
อืม อ้าว
เย
ชาละวันครับที่โด้นก่อนครับหล่นนับแปดไปแล้ว
โอ้โห
สารสารวัน
เนี่ยคนเนี้ยทอมเนี่ยคนเนี้ยทอมใช่
เป็นไปได้หมดครับ ลูก
ใช่ใช่
แต่
นี้เป็น
เนี่ย
คนเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วเหมือนกันเลย
ไปได้อยู่แล้วนะครับ
เออ
มา
เอาละครับบ้าบินทั้งคู่ครับบ้าบินทั้งคู่ครับ
จะบิดปิดบินไหมปิดบินเลยไหม
แต่
เออ
ไม่ออก
เอาเอาเอา
เออ
โดน
ก้าวไกล
มาดิโอ้ยเอ้ยโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
ก้าวไกลโดนนะ
ของก้าว
มา
เอา
ไกลแต่ว่าทนอยู่ได้
มาเอาไกลมาดิ
แต่ก้าวไกลจะเอาให้ลงไง
แม่ใครมันจะอึดถึกทนมากกว่าแต่
จะเอาให้ลงเลย
นั่นอีกแล้ว
ว่าตอนนี้ชาละวัน
เออ
สองละ
โอ้โหโดนซ้ายของก้าวไกลครับโดนอีกหนึ่งนับครับ
แต่ก้าวไกลต่อยโดนเขาต่อยเหมือนกันแต่ไม่ลงไง
เอาละครับแม่ถ้าหล่นอีกจะโดนจับแพ้เลยนะครับ
ยังได้อยู่อ่ะจะจบยกไหม
แล้วเวลาเหลือเยอะด้วยครับ
จบเลยเอาน็อกไปเลย
ก้าวไกลจะปิดบินได้ไหม
ชาละวันนาทีวิกฤตครับก้าวไกลก้าวไกลมีศอกครับแต่ว่ายังมีบวกครับชาละวันก้าวไกล
มาดิก้าวไกลมาดิมาดิ มาดิ เอาสู้ไว้เร็ว
ต่อยไม่โดนยังยังหาจังหวะ
แต่ก้าว
มันอย่างนี้เหรอมันใส่อย่างนี้เหรอ
ต่อยมา
สารวันต้องถีบต้อง
บูเหรอ
โอ้โห
บู
ถีบไว้ฮะ
เสียง
มันใส่อย่างนี้เหรอถ้าจะเอาให้ลงเหรอ
ใช่มวยมันอ่ะมันจะได้
ของก้าวไกลครับไม่ต้องล้างแล้วนะครับ
บุญออกโบนัสเยอะนี่ให้ลง
เหรอ
สกปรกครับต้องถีบ
ถ้าชนะก็ได้ดี
อุ้ยแต่แต่ก้าวไกลกูก็แย่แล้วมา
แม่ก้าวไกลก็ ทำเอาไว้ศอกขวาครับชาละวัน
ต่อยแค่นี้มันล้มได้เหรอบู
ก้าวไกลนี่ทน
เนาะ
มัน
บู
ได้นะครับโดนแล้วทน
ได้ฮะ
ต่อยแค่นี้มันล้มได้เห
ได้ครับโดนหมัดขวา
ล้มได้สิมันหมัดกันมัน
รอเพราะอะไรวะ
ทุบกันเข้าไป
มันหนักวะเนี่ยหนักเหรอ
กระปั้นมันหนักนะเธอกระปั้น
แล้วก็
มาดิ
มันหนัก
ครับ
เอาละเอาละ
ลงไปแล้วเอ้า
จับแพ้
สู้ไว้ก้าวไกลมา
กรรมการไม่ว่ายังไงครับคือถ้าเกิดจับก็คือจับเลยนะครับ
อืมต้องให้หมดยกให้ได้อะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาละวันครับ
ถ้ามันแบบเบือต่อมันก็อาจจะน็อก
สารวันก็ให้หมดยกนี่ก้าวไกลต่อยแล้วไม่ลงอ่ะต่อยโดนอ่ะแต่ไม่ลง
ยังเมาอยู่ครับยังเมาอยู่ครับก้าวไกลลุยต่อครับเที่ยวไปช่วงมาช่วงมาช่วงไปโอ้โหตอนนี้
มันต่อยไม่หนักปะบู
มันหมดแรง
ฮะ
กัดฟัน
ไม่หนักเหมือนกัน
เหรอ
แต่ว่า
แหละนักมวย
เออ
ก้าวไกล
เอาดิ
ชุดมาเป็นชุดครับ
ถ้าลงแล้วนี้จับแพ้เลยนะ
โอ้โหแต่ว่าหลบทันเอาตอนนี้
เหรอใช่เหรอเออเมาแล้วบู
อืม
เอ็นมาเอ็นไปโอ้โห
บู
ไปไปมามาไปไปมาครับไปไปมามาหมัด
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอบู
มัน
ซ้ายหมัดมีศอกกลับครับทางด้านของชาละวัน
อุ้ย เกือบแล้วมึง
โดนหมัดขวาของ
เดี๋ยวมัน มัดไม่แรงโดน
ชาละวันครับเอาหมัดซ้ายครับ
หน้าตามันก็ไม่เนี่ยดูดิ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยหมัดขวาครับของชาละวัน
เมาแล้วว่าเธอ
จากนั้นตีเข่าขวาครับก้าวไกลครับ
ตอนนี้สารวันต้อง
ใครอ่ะ
กี่ครั้งก็สนุกครับ
กอดไว้ก่อนให้
เหรอ
คู่นี้ครับ
จบยกไปก่อนแล้วก็
โอ้โห
เดี๋ยวล่วงใช่ป่ะ
ว่ากันอืม
มวยเนี่ยมันก็
ไม่ไม่ไม่กอดละมึงกอดที่ไหนล่ะ
หา นะครับ
มันฟื้นแหละมันเริ่มฟื้นไม่ลงฟื้นแหละ
มาแล้วครับชาละวันมาแล้วครับฟื้นจากหลุม
อันนี้คือมวยฟื้น
ฝืนแล้วไงก็ไอ้นี่เริ่มเมาแล้วอัน
อืม
ไปเท
อืม
เอาเอาลุกขึ้นมา
แม่
ฟื้นแล้ว
อย่างไว
อุ้ม
ลุกขึ้นมาอย่างไวครับและก็มาใส่กันต่อครับ
อืม
ศอกไม่โดน
อืม
ไม่ไม่เข้าเป้าครับเอา
ต้อง
อืม
หมัดซ้ายแล้วก็แม่เสียงระฆังมาพอดีเลย
ต้องแลกละ จบครึ่งแรก <laughs> จบยก
โอ้ชั่วโมงนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้วครับ
ยกสองบูพูดอะไรวะ
หูอื้อไปหมดแล้วครับ
ใช่ไหม
โอ้นี่เป็นโชคดีของชาละวันเงาะบางกะปิเลยนะครับ
อืมโชคดีสารวันไป
โอ้โหไม่แล้วโดนจับแพ้ไปแล้วครับ
เหรอ ทำไมวะ
อืม
มันหมดยกก่อนไง
ก็อยู่ที่วิจารณญาณของกรรมการครับอาจจะว่ามอง
ไม่นั้นทำไมโดนจับแพ้อ่ะ
<coughs> มันโดน
ว่ามองไม่เต็มดีครับแต่ว่าหมัดนี้ครับซ้าย
เยอะไง
อ๋อเหรอ
โดนเต็มๆครับ โอ้คือโดนหล่นลงไปนี่ทำท่าเหมือนแบบ
มันโชคดีตั้งแต่มัน นับครั้งที่สามแล้ว
เหมือนไม่น่าจะลุกอะครับ เนี่ยครับสองนับนะครับที่หล่นไปครับ
อืม
และก็มาเอาคืนครับทางด้านของชาละวัน
อืม
ชาละวันก็โดนเยอะเลยไอ้ทางด้านก้าวไกลก็โดนเยอะเลยครับ
อืม
แต่ว่าทนได้ครับในขณะที่ชาละวันนี่นี่ครับโอ้อาการ
ก้าวไก่แม่งสู้เนาะขนาดมันมึนแล้วเนาะ
อาการน่าจะไหวครับแต่ก็กัดฟันบวกเหมือน
มันสู้ต่อนะ
ใช่
กันครับ
เธอว่ามันมึนไหมน่ะก้าวไกลอ่ะ
คืออาการคนโดนนับกับคนต่อยเขานับเนี่ยนะครับคนโดนต่อยเขานับดูแบบดูเมากว่าด้วยซ้ำไปครับ
โดนหนักเหมือนกันนะ นะ เออจริง
มันทรงนี้อยู่แล้วครับทรงทรงเมาหมัด
เฮ้ย
โอ้
เอาละครับ
นะ
โห
ยังเป็นไปได้นะครับ
มา เฮ้ย
ต่อต่อ
เพราะว่า
เป็นไอ้ไอ้หนุ่มหมัดเมาครับ
ต่อ
เอาแค่นี้หน่อย
เพราะว่าชาละวันเองก็ยังมีบวกตลอดครับนี่ฮะนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ก็แม่งไรชาละวันแม่งฝืนไรเฮียโห
ตัดลำตัวมีอาการมีอาการ
ก้าวไกลกู เอ้ยโถโดนเองละ
อาการครับเอาโดนตีเข่าตีเข่าตี
มันเน้นเข่าแล้ว
โดนเลยล่วงเลย
หมดเลยครับ
ศอกขวาครับเต็มเต็มคาราเบลครับโอ้โห
บอกแล้ว
โอ
เนี่ยครับ
้
โอ้และยุติเลยครับโอ้
เข่า
เห็นป่ะ
โห
มันฟื้น
เขายังไม่ได้ใช้เข่านี่พี่น้อง
เข่าแล้ว
หนึ่งคู่ครับเอาทีมงานแม
เก็บไม่จบอ่ะ
จบ่แล้วเขาชนะแล้ว
ไม่ไม่พูดถึงเอาไม่จบไงคือเอาปุ๊บ
โอ้โหนี่แหละครับมันเป็นไปได้
มันมามัน
ล่วง
จริงๆครับ
เข่าใช่ไหมเข่าเข่าอย่าง
เข่า
โอ้มิสเตอร์ซูมดีใจครับเสียเงาะบางกะปิก็แม่
เดียวเลย แสดงมันมี แสดงว่า
อะไรอ่ะ
เก็บทรงไม่อยู่เหมือนกันครับ
มันมีทีเด็ดเขามีทีเด็ดคือจะเอาเข่าไงครั้งสุดท้ายเข่า
ไม่ใช่มีทีเด็ดหรอกมันไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ไอ้นั่นน่ะ
เก็บความดีใจครับ
เออ แต่
ต่อยแล้วก็ล่วงแล้วน่ะ
แต่ว่าก้าวไกลเอาไม่ลงไง
คือ
เนาะ
มันไม่ลงมันคนต่อยเมาขนาดนั้นก้าวไกลมันเมาแล้วเธอ
โดนสองนับนี่ กลับมาได้แล้วนะ ชาละวัน โอ้โหต้นยกนี่ตัดลำตัวก่อนครับแล้วก็ฟันเข้าให้ครับ
โอ้นี่นี่ โดนแล้วยุบโดนท้องไม่ได้ยุบโดนท้องเธอท้อง
โอ้โห
นั่น
แต่ธรรมชาติของคู่นี้เป็นไป
หลัง
เข่าไปอีกเมื่อกี้
ได้หมดครับ
นี่ฮะหลังจากนี้ก็ชุดใหญ่เลยครับ
นั่นอีกทีนึงนั่น
โอ้โห
นั่น
ก้าวไกล
ไม่เหลือเหรอ
นี่ครับคือระบบป้องกันตัวไม่มีอยู่แล้วครับโดนศอกสุดท้ายครับโอ้โห
จบเลย เห็นป่ะ
โดนหนักจริงครับไอ้ศอกนี่มันเหวี่ยงทั้งลำ
คือ คือทรงมันโดดมันต่อยเขาเมื่อกี้มันก็ไม่มีแรงแล้วอ่ะ
นี่เธอเดินมานี่นี่มานี่มานี่มานี่ที่มันที่มันจบคือนี่ตัวเองสังเกตดูท้องนะ
โอ้โหเป็นไปได้ครับ
ท้อง
มันจุกแล้วไง
นี่นี่ ครับคู่นี้
จบอ่ะ
จบเลย
ไม่แปลกใจครับว่าทำไมถึงมีรีแมตช์ภาคที่สองครับ
อ่ะนี่แหละพี่น้องเกือบ
ยกสอง
ก้าวไกลเกือบน็อก
ถามนี้ไหม
เกือบน็อกแต่ทรงมันมันมันหมัดมันไม่หนักเธอยก
โอ้
อืม
สองใช่ป่ะมันเอาเขาไม่ลงไง
ตี ซ้ายตีซ้ายสับเข่าสี่ครับแล้วก็สับศอกขวาโอ้โหเอาคางมา
สุดท้ายมาจบ เออ นี่แหละ
คือคือยกสองอ่ะเธอเข้าใจป่ะ
รับศอกก็ได้ดี
เอออืม
หมัดมันไม่หนักไม่นั้นมันล่วงไปแล้วไอ้นั่นน่ะชาละวัน
เออ เออ
Ladies and
เอาเขาไม่ลง
after twenty-seven seconds in the
หมัดมันไม่หนักมันต่อยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะนะยกสองใช่ป่ะ
อื ม
your winner
ถ้าหมัดมันหนักๆแล้วมันน็อกไปแล้วเมื่อกี้ยกสองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชาลา
ดูดิชนะเฉยเลย
ชาละวันเงาะบางกะปินะครับโดนไปสองนับนะครับกลับมาชนะน็อกเฉยเลยครับ
อืม เอาละพี่น้องเนาะเฮามาพามาเมือง มันนี่เฮาสองคนผัวเมีย ชอบเมืองมวยวัน
พูดแบบพิธีกรเลยกู
อืม
จริงชนะเฉย
ชอบมวยวันลุมพินี
จริงๆยกสองเมื่อกี้นี่ถ้าถ้าหมัดหนักๆน็อกไปแล้ว
ทางช่องเจ็ดเนาะ เออมันมันบ่นี่จะได้เฮาขอตัวเลยพี่น้องเด้อจังไดก็ชอบ
นะครับชาละวันครับอยากจะถามเลยครับในจังหวะที่เราร่วงลงไปในสองครั้งกลับมาลุกขึ้น
วันศุกร์หน้าถ้ามักเด้อบอกเฮาเฮาสิมา reaction กันอีก
เออ
คิดอะไรอยู่ครับ
เบิ่งกันอีก
ก็
ถ้ามีคู่ไทยเจอกับลาวนี่มันแน่ๆเลย
คิดอย่างเดียวครับเพื่อครอบครัว เพื่อ บ้านและก็เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงาน
สัปดาห์หน้าหรือว่า อยากให้ไทยเจอกับเขมรนี่สิดีเนาะพี่น้อง
หมดแรง
เนาะ
The only thing that went through my head
ขอตัวแล้วสบายดีสวัสดีครับ
ไปบูลลี่เขา
going is that I'm thinking about my